ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นคิวของคลิปเปิดกล่องดมแผงนะครับอ่าคลิปนี้ก็เป็นครั้งที่เป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่องดมแผงของเรานะครับอ่าแต่ละสัปดาห์นะครับเราก็จะมีงานอ่าทั้งใหม่และเก่านะครับที่อ่าของเก่านี้อาจจะเป็นพวก restock อะไรอย่างเงี้ยมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นครับบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับก็จะได้เห็นพวกงานที่แบบเก่าๆอย่างเงี้ยมันน่าสนใจไหมนะครับใครที่เคยประกอบแล้วเนี่ยก็อาจจะมาเขียนคอมเมนต์อธิบายเพิ่มเติมกันก็ได้นะครับว่าประกอบพวกนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าเรามีงานอะไรมาบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานทั้งหมดนะครับของสัปดาห์นี้นะครับที่เราจะมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับมีทั้งหมดสี่งานนะครับผมอ่าใครที่ชอบนะครับก็ลองดูนะครับผมอย่าลืมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของอ่าคลิปนี้ออกไปนะครับกดถูกใจให้กำลังใจเรานะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับเวลาเรามีคลิปเปิดกล่องใหม่ๆน่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆจะได้มาเห็นกันด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เรามีอะไรมาให้เปิดกล่องบ้างนะครับ อ่างานเก่าเราเริ่มจากงานเก่าก่อนนะครับเป็นงานที่เพิ่ง reproduct ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจริงๆมันออกนานแล้วแหละครับมันอ่าเป็นสินค้าที่วางขายมาประมาณสี่ปีได้ละ สี่ห้า ปีแล้วนะครับแต่นะครับมันเพิ่ง restock กลับมาในรอบหลายๆในรอบเกือบปีเลยด้วยซ้ำนะครับผมเป็นปีเลยกว่าจะ restock กลับมานะครับกล่องแรกเนี่ยที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับจาก Iron Blood Orphans นะครับอ่าตัวที่เราจะมาดูกันเนี่ยก็คือตัว Gundam Bael นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็กล่องที่สองครับจะเป็นไอจาก High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จาก Iron Blood Orphans เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็น Gundam คิอ่า Kimaris Vidar นะครับตัวกล่องนี้ นะครับผมสองสองกล่องนี้เพิ่ง restock ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในส่วนของสินค้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่เพิ่งเข้ามาก็คือตัว Figure-rise Standard Amplify นะครับผมอ่าชินเนกามอนนะครับตัวนี้ใครที่อยู่สายดิจิมอนนะครับแล้วชอบงาน Amplify เนี่ยก็ตัวนี้ก็น่าสนใจแน่นอนนะครับผมอ่าแล้วกล่องสุดท้ายนะครับเป็นงานจากค่ายสตูดิโอจีนนะครับผม The Legion of Thor นะครับอ่าหรือหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับมันก็คือเทพทอนะครับเทพเจ้าทอเนี่ยค้อนสายฟ้าเนาะเราก็ถูกเอามา แล้วก็สร้างขึ้นมากลายเป็นหุ่นยนต์นะครับเป็นตัวแทนของเทพทอ นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นงานของค่ายสตูดิโอจีนนะครับ เดี๋ยวยังไงเราค่อยมาเปิดดูกันข้างในทีละกล่องนะครับว่าข้างในของแต่ละกล่องมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยครับผมไปครับ อ่ากล่องแรกที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Iron Blood All Frame นะครับผมอ่าตัว Gundam Bael นะครับตัวนี้ นะครับ Gundam Bael เนี่ยนะครับก็อ่าอันนี้เป็นรูปตอนประกอบเสร็จนะครับผมอ่า เราจะเห็นลักษณะสำคัญนะครับของ Gundam Bael เนี่ยก็คือหุ่นมีปีกนะครับ แล้วก็มีอาวุธเป็นดาบสีทองสองเล่มนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคอ่าตัว Gundam เมกาลิสเนี่ยครับเอ้ยไม่ใช่ตัว Gundam Bael เนี่ยนะครับก็ ถ้าจากข้อมูลนะครับ Gundam Bael เนี่ยคือ Gundam frame เครื่องแรกนะครับของของตัวซีรีส์ด้วยซ้ำนะครับเป็นเครื่องแรกเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็พวกบาบาทอสพวกอะไรเนี่ยก็จะเป็นเครื่องลำดับถัดๆไปนะครับแต่ Gundam Bael เนี่ยจะเป็น Gundam frame เครื่องแรกนะครับอ่าแต่ในอ่าในซีรีส์เนี่ยครับในภาวะนะครับของปัจจุบันเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูใบประกอบกันเลยนะครับ อ่าในส่วนใบประกอบนะครับก็จะมีข้อมูลของ Gundam Bael อยู่นะครับอันนี้ถ้าใครสนอ่าสนใจก็ลองใช้ Google Translate แปลเอานะครับ อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆแล้วกัน Gundam Bael เนี่ยนะครับคนขับก็คือแมกกาลิสนะครับผมตัวคนนี้ นะครับอ่าเป็นเครื่องที่ผลิตโดยฝ่ายกาลาฮอนนะครับผมอ่าในข้อมูลซีรีส์นะครับถูกเก็บไว้นานมากนะครับจนแมกกาลิสเนี่ยไปเอาออกมาแล้วก็บูรณะแล้วก็เอาออกมาสู้นะครับใช้ในการต่อสู้นะครับในซีรีส์แบบอ่าซีรีส์ Iron Blood All Frame นะครับในส่วนของตัวซีซั่นสองนะครับเราก็จะเห็นบาเอลเนี่ยเป็นหุ่นตัวหนึ่งนะครับอาจจะออกไม่เยอะนะครับเอาจริงๆในซีรีส์แต่มันก็มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องพอสมควรนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนใบประกอบนะครับตัว Gundam Bael เนี่ย high grade นะครับจะมี อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อาจจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า แผงนะครับกับสติกเกอร์ หนึ่ง แผ่นนะครับนี่อันนี้ก็จะเห็นเลยนะครับในกล่องก็จะมีอยู่ สอง ห่อ นะครับห่อแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า มีแผง พี ซี นะครับอันนี้เป็น พี ซี แล้วก็ ชิ้นส่วนที่เป็น part สีฟ้านะครับ ตัวหุ่นที่เป็น body สีขาวนะครับอันนี้จะเป็นดาบสีทองนะครับเป็นทองพลาสติกนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผง C ซึ่งเป็นเกาะสีขาวนะครับของตัว Gundam Bael นะครับแล้วด้านหลังเนี่ยอ่าจะเป็นอีกสองแผงซึ่งจะเป็นในส่วนของข้อต่อนะครับโครงในนะครับพวกนี้จะเป็นโครงในของ Gundam Bael นะครับสองแผงสีก็จะเป็นสีอ่าสี dark gray นะครับเป็นสีของโครงในนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า part ทั้งหมดของ High Grade Gundam Bael นะครับอ่าในส่วนข้อมูลเนี่ยถ้าใครอยากรู้จัก Gundam Bael เพิ่มเนี่ยลองไปเปิดดูอ่าลองไปดูซีรีส์ Iron Blood ดูนะครับอ่าตอนนี้อาจจะหาดูยากหน่อยเพราะว่าใน Netflix เอ้ยไม่ใช่อ่าเราสามารถดูใน Netflix นะครับใน Netflix จะยังมีให้ดูอยู่นะครับสำหรับ Gundam Blood of อ่า Gundam Iron Blood All Frame นะครับส่วนทางอื่นเนี่ยอาจจะต้องดูว่าอ่ามีทางไหนที่ดูได้บ้างนะครับแต่ในอ่าใน Gundam Info ที่อยู่ใน YouTube ตอนนี้อ่าจะยังเขาปิดการมองเห็นของ Gundam Iron Blood ไปอยู่นะครับอาจจะต้องรอจนแบบเขาเปิดให้ดูใหม่ละกันนะครับแต่ตอนนี้หาดูง่ายที่สุดนะก็คือในตัว Netflix นะครับผมอ่านี้ก็จะเป็นในส่วนของ Gundam Bael นะครับเดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันเลยครับ อ่ากล่องที่สองที่เราจะมาดูกันวันนี้นะครับก็จากซีรีส์ Iron Blood All Frame เหมือนกันนะครับเป็นงาน high grade นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัว Gundam Kimaris Vidar นะครับผมอ่า ตัวนี้นะครับ คิมิริวีด้าก็หน้าตาแบบนี้นะครับอ่าหุ่นตัวนี้ถ้าพูดกันจริงๆมันก็คือการเอาหุ่นคิมิรินะครับคิมิริมาผสมกับตัววีด้านะครับแล้วก็ transform ขึ้นมารวม part กันแล้วกลายเป็น Gundam คิมิริวีด้านะครับก็จะเป็นทรงตามนี้แต่ถ้าแยกกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอ่า Gundam วีด้าแล้วก็ Gundam คิมิรินะครับผมแต่ตัวตัว body frame เนี่ยจะเป็น Gundam frame ตัวเดียวกันแค่นั้นนะครับอ่าคนขับนะครับก็คือกาเอริโอนะครับผมอ่าช่วงแรกมีบทค่อนข้างเยอะนะครับหนุ่มเจ้าสำอาง อ่าคนหนึ่งเนาะหล่อนะครับอ่าทีนี้ในตัว ข้อมูลนะครับสำหรับตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะครับเพื่อนๆสามารถหาข้อมูลใน อ่าใบประกอบก็ได้นะครับหรือลองดูข้อมูลจากอ่าในกลุ่มดูนะครับว่าอ่าคิมิริวีด้าเนี่ยมันเท่แบบไหนเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพตอนเรา ในการประกอบนะครับคิมิริวีด้าจะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแผงนะครับจะมีอยู่ห้าแผงพลาสติกเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นด้านหลังข้อมูลตอนประกอบเสร็จนะครับ อ่า ไกด์สีนะครับเวลาเราอยากทำสีนะครับผม อ่าใน ในห่อนะครับ ในกล่องเนี่ยจะมีอยู่สองห่อนะครับผมแบ่งออกเป็นห่อแรกเนี่ยก็จะมี พี ซี นะครับ แล้วก็มีส่วนของแผง A นะครับที่เป็นแผงรวมสีนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นสีม่วง นะครับผมอันนี้แล้วก็แผงส่วนที่เป็นสีเหลืองนะครับธีมหุ่นของคิมิริเนี่ยจะออกไปทางสีม่วงนะครับอ่านี้ก็จะเป็นส่วนของโครงในนิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็แซมกับสีขาว นะครับอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกสามแผงนะครับผมก็เป็นส่วนของเกาะสีขาวนะครับ แล้วก็เกาะ อ่าส่วนที่เป็นสีเทาอ่าสีม่วงนะครับ สีม่วงที่อ่าแผงที่สามเนี่ยแผงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นกลุ่มโครงใน นะครับ แล้วก็แผงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแผงที่ออกสีน้ำตาลนะครับอ่าพวกนี้จะเป็นส่วนของอาวุธนะครับผมแล้วก็เกาะนอกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part สีของ Gundam คิมิริวีด้านะครับผมอ่าใครที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมกับของหุ่นเนี่ยอาจจะลองไปหาดูข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ อันนี้เราก็มาเปิดกล่องอ่าให้ดูแผงพลาสติกกันก่อนนะครับ ว่าลักษณะของหุ่นตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงสีเป็นยังไงนะครับ ส่วนข้อมูลที่เหลือลองหาดูนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องถัดไปกันเลยครับ อ่ากล่องถัดมาที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือตัว Figure-rise Standard Amplify นะครับผม Shine Greymon นะครับอ่าแล้วแต่อ่านนะแต่ถ้าอ่านถูกวิธีก็คือ Shine Greymon นะครับบางคนก็ตอนแรกผมอ่าน Shiny เนาะแต่จริงๆอ่าผมไปดูละนะครับ ก็คือเขาอ่าน Shine นะครับ Shine Greymon Shine Greymon นะครับผมซึ่งโดยปกติเนี่ยส่วนตัวต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมไม่ค่อยได้ดูดิจิมอนนะครับ ก็จะไม่ค่อยแบบ มีข้อมูลเกี่ยวกับดิจิมอนมากมายเนาะแต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นดิจิมอนที่แบบ ที่ผมอ่านมาเนี่ยก็คือมันเป็นดิจิมอนสายมังกรแค่นั้นนะครับผม มีลักษณะเหมือนคนเนาะก็เป็นเหมือนนักรบนะครับแล้วตัวนี้ถูกออกแบบมาเป็นตัว Figure-rise Standard Amplify ลักษณะของ Amplify เนี่ยเป็นลักษณะสำคัญก็คือมันจะเป็นลักษณะที่เขาจะเอาตัวละครของดิจิมอนอยู่แล้วเนี่ยมาใส่ความเป็น mechanic นะครับเหมือนหุ่นยนต์เข้าไปอีกนะครับทำให้อ่าสไตล์ของตัว งานตัวนี้จะออกไปทางแบบเหมือนมี detail มี mechanic มีความน่าสนใจ นะครับหลายอย่างเลยนะครับก็แน่นอนว่าใครที่อยู่สาย Figure-rise Standard Amplify เนี่ยก็น่าสนใจแหละนะครับน่าเก็บสะสมเลยนะครับอันนี้นะครับมาดูภาพข้างกล่องกันข้างกล่องก็จะเป็นลักษณะของตัว Shine Greymon นะครับที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับอ่า ตัวดาบเนี่ยมีลูกเล่นนะครับ ดาบสองเล่มสามารถประกบนะครับ กลายเป็นดาบเล่มเดียวนะครับ เป็นส่วนของอาวุธมีปีกนะครับ มีอะไรดูแล้วมีความน่าสนใจนะครับ ในแบบของตัวงานนะครับ เพราะว่าโดยปกติงาน Figure-rise Standard Amplify เนี่ยหลายๆตัวค่อนข้างสวยนะครับผมเวลาเวลาที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสวยมากแล้วก็ยิ่งถ้าได้เห็นแบบพวกงานที่เขาไปทำสีอ่ะผมบอกเลยว่าโอ้งานสาย Amplify เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ เวลาทำสีแล้วนะครับผมแต่วันนี้เรามาดูกันในส่วนของการเปิดกล่องดูกันนะครับ ว่าข้างในมียังไงกันบ้างนะครับอ่าเปิดกล่องมานะครับก็นะครับจะมีห่อพลาสติกอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าห่อนะครับผมอ่ามีสติกเกอร์นูนนะครับอ่าสติกเกอร์นูนมาหนึ่งชุดมีสองอันนะครับ แล้วก็ส่วนของใบประกอบนะครับอ่าก่อนที่เราจะไปดูแผงพลาสติกเนาะอ่าเรามาดูใบประกอบกันก่อนนะครับ ตัวอ่า Shine Greymon เนี่ยครับจะมีแผงพลาสติกอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง แผงพลาสติกนะครับ กับสติกเกอร์สองแผ่นใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับนอกเหนือจากนั้นก็เป็นลักษณะของการประกอบนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีรูปของอ่า detail นะครับ การจัดท่าต่างๆเนาะของตัว Shine Greymon นะครับอ่าอันนี้ก็อ่าเป็นความน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงพลาสติกกันทีละห่อนะครับห่อแรกเนี่ยก็จะเป็นแผงพลาสติกที่เป็นส่วนของสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยจะไม่เป็นแดงสว่างนะครับ จะออกไปทางเลือดหมูด้วยซ้ำคือแดงไปทางสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้สว่างแบบแดงสดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบนั้นนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของ part สีขาวนะครับขาวก็ค่อนข้างเป็นขาวที่สว่างอยู่นะครับ แล้วก็มี clear part สีฟ้านะครับ clear part สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่อยู่ที่ปีกละกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น clear part วงกลมสีฟ้านะครับ มีสี่อันเนาะอ่าห่อต่อมานะครับ ก็เป็นแผงสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วทีเนี้ยก็จะมีแผงของ silver นะครับ เป็นแผงพลาสติกสีเงินนะครับอ่าตัวนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าพลาสติกตัวนี้ไม่ได้ทำ silver มานะครับ ก็ลักษณะของแผงพลาสติกสีเงินก็จะเหมือนเทาๆนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแผงพลาสติกที่เป็นสีทองนะครับ แผงสีทองก็จะเป็นสีทองแบบพลาสติกเนาะอ่าก็จะเป็นทองเงาๆแบบพลาสติกนะครับ อันนี้นะครับแผงห่อต่อมานะครับ ก็แน่นอนมีแผงสีทองนะครับ เพราะแผงเนี้ยจะมีสองแผงนะครับ แผงสีทองแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแผงสีแดงนะครับอ่าซึ่งซึ่งจะเหมือนกับแดงแผงแรกเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นแผงเดียวกันแต่จะมีชิ้นส่วนไม่เท่ากันนะครับ จะแผงแผงแผงสีแดงอันนี้จะไม่มีชิ้นส่วนอันนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสติกเกอร์แบบใส นะครับอ่าเพื่อติดพวกอ่าลายเส้นอ่าลายของสีแดง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบใส นะครับ อ่าต่อมานะครับก็เป็นแผงของ silver นะครับ อี หนึ่ง นะครับแผง silver ตัวนี้จะมีลวดเหล็กอ่าลวดมาด้วยนะครับหนึ่งเส้นน่าจะใช้บริเวณส่วนหางนะครับผมอ่านี้ก็จะเป็น part สีขาวนะครับของตัวเกาะ body นะครับอ่าแล้วก็ห่อสุดท้ายเนี่ยสองแผงจะเป็นแผงสีแดงนะครับแผงสีแดงอันนี้ถ้าเทียบสีกันน่ะมันจะแดงคนละโทนกันนะครับอันนี้จะออกเลือดหมูเลยนะครับอ่าแดงออกเลือดหมูอันนี้จะเป็นแดงธรรมดาเนาะอ่าอันนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับพร้อมกับมีส่วนของแผงสติกเกอร์นะครับอ่าแผ่นใหญ่ๆอันนี้ก็จะเป็นลายพวกลายลายสีฟ้านะครับผมบริเวณลายสีฟ้าแล้วก็ตัว detail สีแดงนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของตา นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงพลาสติกในส่วนของอ่าตัว Shine Greymon นะครับ อ่าตัวนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบงาน Gundam Amplify เนี่ยรีบหาซื้อจับจองกันได้เลยนะครับเพราะว่าซีรีส์เนี้ยอ่า บางตัวขายดีก็ขาดตลาดไปเลยบางตัวขายเฉยๆอย่างตัว Shine Greymon เนี่ยจากกระแสที่เห็นเนี่ยก็ไม่ถึงกับขั้นรุนแรงเหมือนเหมือนตอนอ่า Amplify Digimon เนี่ยออกหลายๆตัวแรกนะครับจะค่อนข้างขาดตลาดเยอะนะครับอันนี้ไม่ค่อยขาดตลาดเท่าไหร่นะครับก็ค่อนข้างหาได้อยู่นะครับใครที่กำลังมองหาก็ สามารถจะซื้อจับจองกันได้เลยนะครับผมอ่าในส่วนในส่วนอันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันต่อครับผมไปไปกล่องถัดไปเลยครับอ่ามาถึงกล่องสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับเป็นงานของสตูดิโอจีนนะครับจากค่ายคีอ่า Hemoxian นะครับถ้าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะก็คือค่าย Hemoxian นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นหุ่นที่ถูกออกแบบขึ้นมาโดยใช้ตัวทอนะครับเทพเจ้าสายฟ้าที่เรารู้จักกันเนี่ยมาเป็นตัวต้นแบบแล้วก็ออกแบบขึ้นมานะครับชื่อของเขาก็จะเป็น The Legion of Thor นะครับอ่าเป็น original นะครับจากอ่า Hemoxian นะครับตรงนี้ก็จะเขียนรายละเอียดไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าตัวชื่อค่ายเขานะครับสตูดิโอที่ผลิตเนาะ อ่าข้างกล่องก็ค่อนข้างหน้ากล่องเนี่ยก็ออกแบบมาค่อนข้างโอเคนะครับเราจะเห็น detail ลักษณะต่างๆของความเป็นทอโดยเฉพาะค้อนนะครับค้อนของทอนะครับพร้อมกับสายฟ้าเนาะดูแล้วก็มีความแบบบึกบึนแข็งแรงนะครับผมอันนี้ตัวข้างกล่องนะครับหน้าหลังตอนเราประกอบเสร็จแล้วนะครับในส่วนของเทพเจ้าทอ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Information นะครับตัวข้อมูล Product นิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลของลักษณะ Detail นะครับในการแบบจุดขยับต่างๆนะครับตัวนี้สามารถใส่ไฟที่หัวได้นะครับอ่าเขาเปิดไฟให้เราดูได้นะครับผมอ่าอีกฟากหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะของการออกแบบละนะครับก็จะเป็นการจัดท่วงท่าต่างๆนะครับนี่ก็จะมีท่วงท่าแบบนี้นะครับในกล่องก็จะมีผ้าคลุมแถมมาด้วยนะครับเราจะเห็นมีผ้าคลุมด้วยนะครับมีปืนมีอะไรอันนี้ก็จะเป็นการจัดท่าทางต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับว่าในกล่องเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเปิดกล่องมาเนี่ยก็ยังไม่เจอนะครับเจอภาพโปสต์อาเหมือนภาพหน้ากล่องก่อนนะครับก็จะเป็นภาพตัว detail นะครับอ่ารหัสเขาก็คือ เอ็น แซด เอส ศูนย์ ห้า สาม The Legion of Thor นะครับก็จะเป็นภาพการ์ตูนนะครับอันนี้นะครับผมอ่าเปิดมาเปิดมาก็ยังไม่เจอนะครับยังเจอกล่องกระดาษสีขาวก่อนนะครับก็จะเป็นกระดาษแปะไว้นะครับสีขาว เนี่ยอย่าง รูปตรงนี้นะครับเวลาที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยแม้แต่ภาพพวกนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังเราสามารถเอาไปวางเป็นฉากก็ได้นะครับเพราะมันเป็นรูปของอ่าสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเอาอันนี้ไปเป็น background ได้ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าในกล่องของทอเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก นะครับเจ็ด แปด เก้าทั้งหมดจะมีอยู่เก้าห่อนะครับผมอ่าแล้วก็มีไฟอันนี้เป็นชุดไฟนะครับอ่าชุดไฟมีถ่านมาด้วยนะครับอันนี้ดีมากนะครับมีถ่านมาให้ด้วยนะครับผมอ่าบางยี่ห้อก็ไม่มีถ่านมานะครับก็เวลาซื้อพวกนี้ก็ต้องทำใจนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวกล่อง กล่องเอาไว้ข้างๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้เก็บแผงที่ดูแล้วใส่กล่องนะครับนอกเหนือจากนั้นมีอะไรอีกนะครับอันนี้เป็นแผ่น decal น้ำนะครับมี decal น้ำที่เป็นลวดลายมาให้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของผ้าคลุมนะอันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับนี่เราสามารถเอามาใส่ใส่เป็นริ้วๆนะครับก็มีผ้าคลุมมานะครับเรามาดูใบประกอบกันก่อนนะครับ ใบประกอบเนี่ยเปิดมาก็แน่นอนเราจะเห็นตัวลักษณะการดีไซน์ของทออยู่แล้วนะครับ ว่าหน้าหลังเป็นไงมันก็จะเหมือนภาพข้างกล่องนะครับ บริเวณจุดขยับต่างๆ อันนี้จะเป็นภาพ detail ของค้อนนะครับค้อนของทอซึ่งค้อนเนี่ยเท่าที่ผมเห็นภาพล่าสุดที่เขาประกอบกันแล้วหลายๆคนได้ประกอบแล้วเนี่ยค้อนใหญ่มากนะครับ ประมาณแบบมือ ประมาณฝ่ามือดีๆเนี่ยนะครับ ก็ค้อนมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับแผงพลาสติกนะครับจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีแผงพลาสติกอยู่ ยี่สิบห้า แผงนะครับ เป็นแผงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ลักษณะของการประกอบเนี่ยเอาเป็นว่าเท่าที่ผมดูจากภาพในการประกอบเนี่ย ค่อนข้างประกอบไม่ยากนะครับแต่มันมีความลักษณะแบบกึ่งกึ่ง master grade กึ่งกึ่ง high grade อยู่นะครับ ความซับซ้อนก็ไม่น่าดูเยอะ แต่เพราะชิ้นส่วนค่อนข้างมีชิ้นใหญ่ๆเยอะนะครับทำให้เวลาเราประกอบเสร็จเนี่ยมันก็คงจะน่าจะมี detail เยอะพอสมควร นะครับผมในส่วนตรงกลางนะครับก็จะมีข้อมูล นะครับของตัวเดอะตัวทอเนี่ยว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อาจจะใช้ Google Translate ถ่ายรูปแล้วแปลนะครับ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้ลงไว้เป็นภาษาจีนนะครับผมอาจจะต้องมาดูตรงนั้นนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นการประกอบค้อนนะครับอ่าแล้วก็อันนี้เป็นส่วนของ detail นะครับ detail จุดที่เราจะต้องติด decal น้ำนะครับอ่าตำแหน่งติด decal น้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ข้อมูลอีกนิดหน่อยนะครับ ของส่วนอาวุธต่างๆเนี่ยจะมีปืนติดแขนนะครับ มีบาซูก้านะครับมี cannon เนี่ยปืน cannon อยู่ที่ไหล่ ที่ที่ตรง backpack นะครับ มีปืนสองกระบอกที่แขน แล้วก็มีค้อนทอนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของทอนะครับ สีของทอเนี่ยอย่างที่เราเห็นภาพตอนประกอบเสร็จเนี่ยหุ่นจะเป็นลักษณะของสีขาวตัดสีน้ำเงินนะครับผมเป็นธีมสีหลักเลย นะครับ แล้วก็แซมด้วยส่วนที่เป็นสีทองแสดงถึงความเป็นเหมือนอ่าเทพเจ้าแบบหนึ่งนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูห่อทีละแผงทีละห่อพลาสติกกันดีกว่านะครับอ่าห่อแรกเนี่ยจะเป็นห่อขนาดกาขนาดเล็กหน่อยนะครับ จะมีแผงพลาสติกอยู่สามแผงนะครับ จะเป็นสองแผงที่เหมือนกันแล้วก็หนึ่งแผงนะครับหนึ่งแผงเนี่ยแผงตรงกลางจะเป็นแผงสีม่วงนะครับผมแล้วก็ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นแผงสีดำนะครับ เป็นดำด้านอ่ะประมาณดำกึ่งเงากึ่งด้านนะครับอ่าจะเป็นสีดำแบบนั้นเลยนะครับ เป็นดำสนิทเนาะอ่าห่อต่อมานะครับก็จะเป็นห่อที่เป็นชิ้นพลาสติกสีม่วงนะครับ น้ำเงินม่วง นะครับ ตามเฉดเลยจะเป็นนี้จะเป็นน้ำเงินม่วงนะครับ อ่า สีพลาสติกส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมเห็นมันจะออกไปทางกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ จะไม่เงามากแล้วก็ไม่ได้ด้านนะครับผม อ่าห่อต่อมานะครับ เป็นส่วนของ อ่าแผง E เท่าที่ผมเห็นลักษณะของของแผงเนี่ยมันจะเป็นส่วนของค้อนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของค้อนเลยนะครับอ่าแล้วตรงกลางก็จะเป็นโครงในนะครับ แล้วก็เป็นส่วนเกาะที่สีจะออกไปทางอ่า Midnight Blue นะครับ เป็นน้ำเงินอมดำเนี่ยจะเป็นสีออกยังเป็นน้ำเงินนะครับ แต่เป็นน้ำเงินเข้มๆที่เกือบดำนะครับ อันนี้ อ่าห่อต่อมานะครับก็อ่าอันนี้เป็นส่วนของโครงในอ่ะ อันนี้จะเป็นโครงในนะครับ จะเป็นสี dark grey โลหะนะครับผมมีลักษณะเหมือนสีพวก สี steel นะครับผมแต่ไม่ไม่ถึงกับโลหะนะครับ ยังเป็นสีพลาสติกอยู่นะครับผมแล้วก็มีแผงของสีม่วงนะครับผมอ่าสี dark สี midnight blue นะครับอ่า อันนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยแผงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงในเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ cannon แน่นอนด้านหลังเนาะแล้วก็มีส่วนของโครงในนะครับ detail เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย ค่อนข้างมีการหล่อแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ยังคงยังไม่ได้ประกอบง่ายๆนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยแล้วเท่าที่เห็นเนี่ย ค่อนข้างมี detail ที่ดีมากนะครับผมพวกลายร่องต่างๆเนี่ยถือว่าหล่อมาได้ดีเลยนะครับอ่าห่อถัดมานะครับก็จะเป็นห่อของโครงในแล้วก็จะมีแผงของสีดำอยู่ด้วยนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้จะมีสามแผงนะครับอ่าห่อต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห่อสีละจะมี part ใสนะครับ อันนี้จะเป็นพวก clear part ใสด้วยนะครับอ่าแล้วก็แผงของสีทองนะครับ อ่าแล้วก็เกาะสีขาว อ่าแผงสีแผงแผงสีส้มเนี่ย clear part ส้มจะมีชิ้นที่ทำ silver มาให้นะครับเราเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นชิ้น silver อยู่นะครับ อ่าน่าจะให้มาสองแบบนะครับ เท่าที่ผมดูมันเหมือนแผงเดียวกันนะครับ ก็คือแผง clear part เนี่ยจะมีทั้งแบบใสแล้วก็แบบสี clear ส้มนะครับ อันนี้แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของเกาะนอกสีเป็นสีขาว นะครับผมขาวเนี้ยจะออกมุก ต้องบอกก่อนนะครับ ขาวนี้เหลือบมุกนะครับผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูแล้วเห็นแสงเนี่ยมันจะเหลือบมุกนะครับ จะเป็นขาวอมอ่าขาวมุกนะครับผมอ่าต่อมานะครับก็จะเป็นแผงสีดำนะครับ แล้วก็มีสองชิ้นที่ เขาทำสีให้เราแล้วนะครับ เป็นสีขาวมุก แล้วก็ข้างในตรงนี้เป็น silver นะครับอ่าเป็นแผง silver ทำสีแล้วนะครับ ลงสีมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกเหมือนกันนะครับผมอ่าต่อมาครับ อันนี้เป็นแผง L อันนี้เป็นโครงในนะครับอ่าเท่าที่ผมเห็นเป็นแผงโครงใน นะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงทั้งหมดนะครับ ที่มากับตัว Legion of Thor นะครับ ไม่ถือว่าแผงเยอะนะครับ แต่ถ้าดู detail แล้วถือว่าค่อนข้างดีนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจมองหาหรือสนใจ The Legion of Thor เนี่ย ผมว่าเท่าที่ผมดูตอนนี้นะครับ ดูจากหน้าแผงพลาสติกทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เมื่อเทียบกับราคาแล้วนะครับ ตัว Legion of Thor เนี่ย ราคาจะขายกันอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ พันจริงๆมันอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ราคาจะอยู่ประมาณนี้ ใครที่กำลังมองหานะครับ หรือสนใจลองซื้อลองเก็บไปสะสมดูนะครับ เผื่อในอนาคตเนี่ยค่ายนี้ทำเทพตัวอื่นออกมาเนี่ย เราจะได้เป็นแบบเหมือนซีรีส์เทพนะครับ ทางฝั่งยุโรปบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง อ่าความน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ที่เหลือเป็นการรอลุ้นนะครับว่าค่ายนี้จะผลิตตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ต่อไปไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของข้อมูลนะครับ ในการเปิดกล่องดมแผงของสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับรายการสินค้าที่เรามาเปิดกล่องวันนี้นะครับ สามารถสอบถามผมในคอมเมนต์ได้นะครับ เผื่อมี ปัญหาสงสัยตัวไหนเนี่ยนะครับ หรือราคาตัวไหนเป็นยังไงเนี่ย สามารถสอบถามได้นะครับ ในส่วนข้อมูลวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับผมก็เปิดกล่องเน้นเปิดกล่องอย่างเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ แล้วชอบคลิปของเราอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ให้คนอื่นได้เห็น คลิปคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ